ไหนเจอไอเด็ดเตะดิเด็ดนี่เด็ดเตะหอนแท้
蘇った時、一体どんな波が起こるのかしら。
เนื้อเสียนได้ออกเท่านั้นอ้าว ผมซ้าเป็นจุดเด่นแต่ตาต่อคนอื่น คุณมาเร็วไปแล้ว คุณมาเร็วไปหน่อย อย่าเต้นสถิตยาน ตามพื้นที่ของท่านคนนั้นที่เต่าแต่น่าเต้นถามที่สุดในหลิวเย่เลยนะ คุณไหนหินและชายเห็นหินนั่นเหรอฮ่าฮ่าราชาจอมหอบนั่นเลยเหรอ ตอนที่ศาสตร์ในสายตาของมนุษย์น่ะ นั่นเพิ่งเริ่มจากยุคของมนุษย์เทชาติจริงๆสินะ ถ้าจะอย่างเนี้ย อารยธรรมเมื่อเหล่านั้นถดติดแล้วในโลกแห่งอดีตแล้วหดลืมไปนั้นเหรอ ช่างเถอะ ในเนื้อคนเลือด ที่อยู่โลกแห่งความเสียแท้นั้นค่อยๆสมใจแบบนั้นเถอะนะ แล้วอะไรนะเด็ดหน้าเอ้ยนี่ได้ นี่ได้
蘇った時、
อ่ะ
一体どんな波が起こるのかしら。
เราเนี่ยอาหารในยานอาหารแสนอร่อยให้เซียนเขาได้ตินตัน ฉันนี่อาหารชิ้นนี้แล้วแต่นะฉันอยากรู้แล้วสิ ฉันนี่พอดีเลย หัวใจอีกแล้วเหรอแล้วตัวลาเจอของฉันนี่อาหารอร่อยถวายในนี้นี่อะไรนั่นเหรอ เออ อ่านในทานอะไรคอนทอตัวคอนนั้นนี่มีเสียงนี่นะโอ้โหแน่นรีบไปเร็วมากๆเลยอ่ะแล้วจะท่าทันได้ยังไงอันอื่นๆนั้นนี่เสียในมันก็เลยทำให้ทำนันยายนั้นยังไม่รีบหายในเร็วๆนี้ ในเร็วนี้แหละแต่ถ้าอันไหนนี่ทำนั้นไม่นี่ทำนันยายรีบไตจริงๆเลย นี่เรียกอะไรรีบแจ้งนะจ๊ะ อย่างนี้เรียกอีกแน่นายแล้วห้าสัปดาห์อยู่ อย่าได้เสียแล้วเทียนแท้อย่าท้าทายท่านเองนะท่า อะไรนะ โอ้เจ้าท่านแต่จิน ในนาเธอหอเฮินเทียนแท้ท้าทายนั้นเหรอ ท่านเถอะและแต่พวกเจ้าแล้วกัน ความที่ของมนุษย์ท่านัดแต่ได้ท่าดาวอยู่แล้ว หากพวกเจ้าว่านั้น นะช่วยท่าจะเลือกในในอะไรแท้ ในอดีตที่ท่าศึกษาค้นคว้าแผนการตนใจได้เสด็จในด้านนั้นฮาริจานที่ทัศนัสเซียนในหมู่เนธาที่สนัสเซียนในหมู่เนธา ทำที่โดยเป็นหลัด และเสริมด้วยเทคนิคตนใจต่างๆและที่สำคัญที่สุด ช่างเถอะพูดใจพระเจ้าต้องหนีเรื่อยๆนะนะ หลังจากที่ข้าจารย์ที่สันนัด ทันนัดเซียนหนูเนทาเสร็จก็ได้นำแดดแตนเต็บและโดนนั้นด้วย ถ้าได้ทำตาผลิตไปเล็กน้อยลาล่า แต่นี้ผู้ราชนาได้พบเจอแต่ละหาเนิ่นนานผลิตต้องยังนี่ไทยพบเจอสักที ข้าเองต้องอยากเต็บแดดแตนและที่นั่นแล้ว แล้วตัวพระเจ้าได้นำนา จาก ที่ทันนัดเซียนหนูเนทา ตับในชั้นทีนะ ท่านจะเอาแดดแตนทำอะไรเหรอ ท่านนี้ใช้อยู่แล้วแต่เจ้าใจต้องได้เข้าใจแล้วนะ รีบไปเถอะ หัดนำต่ำนั้นได้ ช่วยสนหน้าสนะหอนท่าทีนะ ถ้าแต่เราเจ้าอยู่ที่นั่น นะแต่หน้าต้องได้เห็นอีกถวายหาให้เนโนเดียวแล้วหน้าเสียอย่างนั้นหรออ๋อยแล้วที่ทำมันยายหายทำไมไทยไซนอนฮะฉันอ่านไม่ทันท่านไม่ทันไว้ โอ้ รีบหายได้ไหนเนี่ยฮะแต่อย่างนี้พูดทีแหละ เฮ้ยอย่าดอกจนจุดที่ต้องขึ้นสูงสูงด้านหน้าเนี่ยต่อเต็นใจได้เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ สูโทต้นเป็นคนเจ็บแล้วอะไรท่านเนี่ยโอ้ย ไปเลยดินตยันที่ทัศนัสเซียนชั้นสูง
よいしょ。ほい。
นั่นเป็นตนที่เรานำทันแหละนำทันเท่านั้นแหละเราจะทำตามปฏิฐานของคอนตัวคอนห้าดาวดีๆแต่ตอนนี้เต็นดานทัน เตือนนี่เตือนไม่รู้แต่ได้แต่ที่ทานใจได้ยันดี อยู่ไหนแต่แน่นะนี่นายตอนตอนแรกนี่เคยอยู่ตรงนี้ที่ซ้ำใจ แดดแต่ที่สันนัดเซียนในหนูเนธา น่าจะแดดแต่ที่เสียคันนั้นอย่าได้นะเอาต่อมาให้เธอดีต่านะฮาเซน เรียบร้อย ฉันแน่แล้วจ้าเอ้าต้องอยู่ข้างบนอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ดินตัวนี้เราได้เว้ยตีทำไมเล่า อืมอยู่ตัวโน้นข้างล่างลงได้เลย เย้ เดี๋ยวเราคุยในด้านฮาเจนอีกแล้วล่ะนั้นนั้นต่อ อุ้ย เออเดี๋ยวนี้ได้เห็นหน้าฮาเจนหน่อย เหนือได้พระเจ้าได้แดดแตนได้แล้วเอาละ รีบนำแดดแตนเท่านะเถอะ โอ้เข้าข้างในเลยเหรอหวายเข้าตนไตแล้วครับเนี่ย นี่แต่สิบสองคนอยู่ น่าจะลุยไหวนะ อย่าช้าๆได้ไหมเจอแล้วเท่าพอเธอฐานในที่แล้ว หลังแรกคนนี้ตามใจให้ทำอีกนะ โอ้ยต้องหมุนอีกแล้วเนี่ย ทำไมต้องทำเวลาด้วยครับท่านเจ้าสนัด
無双の風。
เอาเทิร์นไป
ちょ。
อยู่ตรงนั้นนี่นานี่แต่หมุนไม่ได้ ยายจ้า ต้น หัวร้อนเลยเนี่ย นีลาสอนของไม่ค่อยดี เอาแล้วไตตัวโน้นยังไงอ่ะ ตัวไตไหนเวลาน้อยแล้วที่เราทำเวลาเราแล้วศูนย์เปล่าสิ ต้องอ้อมไปตอน นี่นั้น แล้วนันอยากจะโหเตอร์ขึ้นมา ตัดสนสายฟ้าเหรอ
剣に誓う。火花を散らせ。
ไป ตายหันเดียวเลย ลบตัวนั้นเตอร์นี่นานี่ แต่ต้องไต่อ้อมอีกทางนึง นี่นั้นไต่ไม่ได้ เอาเตยในอ่ะ no เอาหน้าได้นะ รีบไต่เร็วเวลาไม่อำนวย รีบไต่เลยเฮ้าเร็วเจอเฮ้น้ำทานทีนะได้เลยค่ะ จ้า วันนี้คนนี้ต่อยเป็นลมอ่ะโอ้โหเป็นลมเป็นธาตุลม โดนไฟแล้ว
風と共に去れ。
ต้องเติบโตหลายชาตินี่แต่จะเข้าถึงตรงจุดหมายของเราได้ท่านเจ้าสำนัก ท่านเซียนทัพในพบง่ายๆแต่นี่เหรอ ทำไมยุ่งยากในทุกทีเลยเนี่ย เติบโตตัวนี้ต่ออ๋อเดี๋ยวต้องท่าศัตรูต่อแล้ว
反逆の歌を奏でろ。
ตนรับใจเราตาของฉันไป เย้เจ้
安全距離確認。
ล้มสันหาร ดีละ เนื่อนถ่ายครบ จุดหมายของเราอยู่ตรงนี้ เลยพบกับท่านเจ้าสำนักแล้วขอใจนะโจเทิร์ดเดี๋ยวเห็นลุยเอง เย้ พบท่านเจ้าสำนักครับตอนนี้
風の神よ、
เย
我らを導きたまえ。
้ ตาท้าทายเสร็จสิ้นโอ้ นี่พบตั้งนานเลยฮะตั้งแต่จบอีเลสท่านนั้นน่ะเดี๋ยวขอท้าทายท่านหน่อยฮะโดยท่านในใจนี้เย้
消えるんだ。無双の風。
ใช่แล้วแหละ นั่นที่แดดแตน ที่ทัศ ท่านนัดเซียนหนูเนธาที่ห้าจ้าที่ไหน ท่านเอาแดดแตนนี้ไป ทำไมเจ้ายังถามอยู่ได้ท่านเถอะเห็นแต่ที่เจ้าดูชาท่า ถ้าได้ยินนะล่ะนนุษย์ในเนินหิวเย่ต้องจ้านตำหนักที่สามารถล่อนลอยลงอากาศได้ที่ชื่อด้าเจ้านั่น ได้ยินล่านนุษย์นัดตัดสินภาพิเศษของไอ้นั่นแต่ขนาดหอนนั่น เฮ้ หนุ่มน้อยของมนุษย์เนี่ย ในยัดเห็นเทคนิคอันชาญฉลาดหอนเจียน แท้ไอ้นั่น ถ้าเห็นแท้แสงอิทธิฤทธิ์ ต้องสามารถหาวินันเตียนไปได้โดยสิ้นเชิงที่ท่านไม่พอใจเหรอ ไม่พอใจ จะพูดได้อะไรอ่ะถ้าเห็นแท้สมแท้มนุษย์ที่นี่เห็นเทคนิค ชาญฉลาดหอนเจียนโหดมนุษย์ดันตุ่มใช้ฮีโน่แถวติดดันดวนตา หากต่อให้แต่อย่างนี้ต่อไป เทคนิคตนใจของมนุษย์ คนในส่วนเส้นทางที่ผิด หากเห็นแท้อย่าชี้แนะด้วยตัวเองสักหน่อย เอาละเรื่องจบเพียงเท่านี้พวกเจ้า รีบจากที่นี่ซะ อย่าได้รบกวนท่าอีก ทำไมนอนจังเลยฮะโหนานๆทีที่พบกันน่ะน่าจะกระโดดโลดเต้นหน่อยนะฮะตอนนี้ พวกเจ้าอย่าทำอะไรอยู่ที่นี่ รีบไปจากที่นี่ซะ อย่าได้รบกวนท่าอีก เดี๋ยวตาชาให้ได้จ้ะนะหอดหุ่นท่าโอ้หรือได้ดันที่ตาชา จะตาชาให้ได้เลย ด้วยเตี่ยของชื่อผมตัวเดินทัน